ตรงนี้เป็นเศษอะไรเนี่ย เป็นเหมือนขุยๆนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่ได้มารีวิวของอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับของในวันนี้เป็นไม้แคะหูนะครับจากแบรนด์ Bebird นะครับ Bebird นี่รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมซื้อผ่าน Shopee ในราคา 459 บาทนะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อน สเปคคร่าวๆนะครับ ค้นหาภาพอัจฉริยะ สามารถถ่างแบบมีความแม่นยำสูงได้ ถ่างนี่ถ่างอะไรไม่แน่ใจนะครับ การวางแนวอัจฉริยะ 3 แกนใช้กับโทรศัพท์ Android ได้ มีใบรับรอง FDA RoHS CE มีมาตรฐานเครือข่ายนะครับ Wi-Fi 802.11 BGN มีเสาอากาศในตัวนะครับ ความถี่ในการทำงาน 2.4 กิกะเฮิรตซ์ อัตราการส่งภาพ 30 เฟรม per sec อุณหภูมิสภาพแวดล้อมการทำงานอยู่ที่ -10 ถึง 50 องศา นะ มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 120 มิลลิแอมป์นะครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ประมาณ 30 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระยะเวลาการชาร์จอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทางยาวโฟกัสที่เหมาะสมอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรความละเอียดกล้อง 3 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วง 3 แกน น้ำหนักของเจ้าตัวไม้นี้ 13 กรัมนะครับ โอเค การรับประกันร้านอยู่ที่ 3 เดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับผมจากร้าน TechMate 1 นะครับ ร้าน TechMate 1 นะ ใน Shopee นั่นเองครับผม โอเค อย่าเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับ มันฉีกได้เลยหรือเปล่าเอ่ย ปึ๊บ ข้างในกล่องนะครับ อันนี้เป็นคู่มือ แล้วก็ในกล่องก็มีเป็นไม้แคะหูนะครับ 1 ชิ้นนะ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ แล้วก็มีสาย USB ชาร์จนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีหัว เล็กๆนะครับ เป็นหัวแคะหูอีกหัวหนึ่งมาให้นะครับ เป็นหัวแปลงอีกหนึ่งอันเล็กๆนะครับ นี่ โอเค มีแค่นี้เลยนะครับ 3 อย่าง เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โหลดแอปก่อนนะครับ ที่ชื่อว่า Bebird นะครับผม มาดูกันใกล้ๆก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวอันนี้นะครับ ผมก็จะเห็นว่า ตรงนี้เป็นปุ่ม นี่นะครับ ตรงเนี้ยปุ่มเนี้ย ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ที่ก้นมันนะครับ ที่ก้นก็เป็น ที่รูชาร์จนะครับ รูชาร์จเนี่ยเป็นไมโคร USB ธรรมดาเลยนะ แล้วก็หัวมันนี่ก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ หัวเนี่ยถอดเปลี่ยนได้นะครับผม นี่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูกันนะครับมาแอปโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากดเปิดแอปกันก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราหารุ่นมันก่อนนะ ของเราเป็นรุ่น R1 นะครับ R1 คือรุ่นน้องเล็กสุดนะ ก่อนอื่นเขาบอกว่าให้เราชาร์จก่อนนะครับ ต้องชาร์จก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เสียบไอ้เจ้าหัวแปรงนะครับ หัวสีฟ้าๆลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานนะ พอกดก็ติดเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสไหมนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้น เรามาต่อ Wi-Fi ให้มันกัน Wi-Fi ชื่อ Bebird R1 นะครับ พอต่อเรียบร้อยไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ เป็นแบบนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับ ในแอปนะครับก็จะมีเขียนว่าระยะเวลาใช้งานนะครับ เหลืออยู่ 13 นาทีนะครับผม เราก็มาลองใช้งานดูกัน มาแล้ว มาแล้ว นี่ ภาพมาแล้วครับผม ผมก็เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆเลยนะครับ หูน่าจะกำลังเปียกๆนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูกัน ลองแหย่เข้าไปในรูหูของเรากันนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย โห ก็โห เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากทุกคน ผมเพิ่งเคยใช้อะไรอย่างนี้ครั้งแรกนะครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ก็ดูสะอาดดีนะครับผม ไม่มีอะไรผิดปกติ ผมปั่นหูทุกวันนะครับ แทบทุกวันเลยนะ ก็ดูปกตินะครับ ตรงนี้เป็นเศษอะไรเนี่ย เป็นเหมือนขุยๆนะครับผม มีเศษอะไรจากหูออกมาด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกข้างดีกว่านะครับ ลองดูอีกข้างกันนะครับผม เข้าไปแล้ว อีกข้างหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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  ผมเจอ โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าข้างในหูของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ผมว่าหัวยางมันผมเห็นสีเหลืองๆไหมทุกคน มันแค่ไม่ออกนะครับก็ออกมาเท่านี้แหละครับด้วยความที่ผมมีขี้หูไม่ค่อยเยอะนะก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรออกมาเท่าไหร่นะครับจากการที่ส่องลงไปในรูหูเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ว่าก็ ถามว่ากล้องชัดไหมชัดดีนะครับชัดมากชัดมากเลยนะ แล้วก็มันไม่ได้แบบมีอะไรให้ผมเขี่ยเยอะมากมายนะครับ สรุปได้ว่านะครับทุกคนก็เป็นอุปกรณ์เล็กๆนะครับเป็นไม้แคะหูที่ผมคิดว่าผมเสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้มีขี้หูเยอะนะครับถามเรื่องความคุ้มค่าผมคิดว่ามันก็คุ้มค่านะกับตัวเล็กๆเนี่ยอันนี้อันนึง400กว่าบาทนะครับเราไม่ต้องไปซื้อตัวแพงๆก็ได้นะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมคิดว่าแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกแล้วที่ผมลองใช้ไอตัวอะไรอย่างนี้เนี่ยที่เป็นกล้องตัวเล็กๆมันก็แบตเตอรี่อยู่ได้30นาทีก็ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะโอเคประมาณนี้นะครับถือว่าคุ้มค่านะครับผมคิดว่าในราคาประมาณนี้เนี่ยคุ้มราคาของมันค่าตัวมันแล้วนะครับแบบสำหรับไม้แคะหูเนาะเราก็ไม่ได้มองว่ามันจะสำคัญอะไรมากมายในชีวิตประจำวันเรานะครับแต่ว่าเราซื้อมาลองเล่นดูได้นะครับในราคา400กว่าบาทโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับหรือว่าฝากติชมกันได้นะครับผมจะได้พัฒนาคลิปใหม่ๆต่อๆไปเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ